ดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะ พิจิกคือคนที่เกิดอยู่ในช่วง 21 ตุลานะคะ ถึง 20 พฤศจิกายนนะคะ เป็นโหราศาสตร์สากลนะ ชาวราศีพิจิกนะ ข่าวดีก็คือนะคะ จะมีฟูลมูนอยู่ในเรือนการงานนะ แต่จะเน้นไปในกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรืออะไรที่เป็นแบบเจ้าของธุรกิจอะทำของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย จะมีโอกาสที่มันจะขยับขยายตอนช่วงประมาณสักต้นเดือนเนี่ย ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันจะมีความใจร้อนหงุดหงิด ไม่แน่ใจอาจจะแบบเหมือนเอ๊ะเปลี่ยนที่ย้ายที่อยู่ย้ายวงสังคมหรือย้ายแหล่งทำมาหากินหรือเปล่าก็จะค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับตัวเองนะ แต่พอประมาณสักกลางเดือนเนี่ยความสบายใจมันจะเริ่มเกิดขึ้นละนะคะ แล้วก็มี ฟูลมูนอยู่ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นมันจะมีช่องทางด้านการงานอะไรเพิ่มนะ ส่งผลที่ดีอาจจะได้ออกสังคมไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆ เป็นเจอคน connection ใหม่ๆ ทำให้หน้าที่การงานเนี่ยมันได้ขยับเขยื้อนมี connection เพิ่มเติม เปิดตัวนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ของชาวราศีพิจิกไม่ใช่ช่วงเก็บตัวนะ เป็นช่วงที่ต้องหา connection ของตัวเองเพิ่มเติม คราวนี้คุณอย่าเพิ่งไปปิดตัวเอง แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันไม่เห็นมี connection หรือมันไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย มันยังนะคะ เนื่องจากดาวเสาร์อยู่ในเรือนของการแสดงออก การ present การเจอพบปะผู้คน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่มันจะมีความสำเร็จ แล้วก็เผลอๆนะ สำหรับใครบางคน สำหรับชาวราศีพิจิกที่แบบสนใจอยากจะมีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเอ๊ะยังไม่แน่ใจ มีความไม่เข้าใจหรือแบบไม่ได้อย่างใจ รอนิดนึงนะ ถ้าคุณเจอใครบางคนแล้ว มันจะมีห่วงช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ จะใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่มันต้องเชนน่ะนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก พฤหัสอยู่ในเรือนการเงินแต่เป็นเงินคนอื่น แต่ทำมุมดีนะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสนะคะ จะได้โอกาสด้านการเงินนะ แต่มันอาจจะเป็นเงินก้อนเล็ก ไม่ได้ก้อนใหญ่มาก แล้วก็มีมาใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าถ้าคุณจะ เหมือนกับไปเป็นค่านายหน้าเป็นเซลล์หรืออะไรเงี้ย คุณจะช่องใช้ต้นทุนในการแบบไปติดต่อไปสรรหาไปเดินทางอะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายพวกเนี้ย เยอะนิดนึงนะคะ ก็มันอาจจะสูสีใกล้เคียงกับกำไรที่คุณได้ก็ลองเฉลี่ยดูมันยังไม่ใช่ช่วงที่แบบมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำนะ คราวนี้นะ ดาวศุกร์นะคะ อยู่ในเรือนการงาน การงานเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มี passion ในเกี่ยวกับเรื่องการงานทำมุมดีด้วยนะคะ แต่ว่าเงินมันไปอยู่ในธาตุไฟ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเงินมันจะใช้เร็วหมดเร็ว <laughs> ไปนิดนึงนะคะ งานอะไรที่เน้นความใส่ใจความรายละเอียด ถ้าทะเลาะกับใครก็เน้นความใส่ใจบอกกันพูดจากันแบบอธิบายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช้ความใจร้อนเข้าหากันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะคะ ดาวอังคารนะ ดาวอังคารถอยหลังอยู่ในเรือนที่9นะ แต่ว่าไฟมันอยู่ในน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าศรัทธาหรือว่ารู้สึกว่า ต้องพึ่งมีแบบเหมือนเรื่องที่จะต้องคิดตัดสินใจขอให้แบบนั่งสมาธิให้จิตใจมันแบบค่อนข้างบริสุทธิ์นะ นึกถึงครูบาอาจารย์ มีความเมตตากับผู้อื่น การแก้ปัญหาด้วยจิตใจที่เป็นแบบนี้มันจะทำให้ตัวคุณไม่ฟุ้งซ่าน แต่อังคารอยู่ที่มุมดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณเหมือนกับไปบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือเมตตากับเพื่อนร่วมโลกหรือแม้กระทั่งสัตว์บริวารเนี้ย อันนี้ส่งผลบุญของสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะนำพาทำให้ตัวคุณน่ะเป็นที่รัก แล้วก็ได้การช่วยเหลือจากคนหรือว่า เพื่อนหรือคนในบ้านแบบที่ไม่คาดฝันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ